โดยประมาณ หรือโดยประมาณเนี่ยว่าที่หลัง องค์นั้นห้าแสนองค์นั้นแปดแสนองค์นั้นสามแสน ทั้งหมดนี้ ขออภัย ที่จะต้อง เขียนตัวเลขอย่างนี้ อาจจะมีการผิดพลาดบ้างบกพร่องบ้างสิ โดยประมาณนะสัญญาณนะมันมีทางออก ขึ้นกระดานไว้เลยเข้ามาอ่านอย่างไรนะ เนื้อเนื้อหนึ่งเนื้อยมหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกข้อมูลดอก มันได้ไม่ใส่มาคนบางคนมาท่วงติงนะ บางคนเขาไม่ให้เขาว่าหลวงพ่อมีเงินมากเราเห็นไม่สร้างนี่ว่าหมดหลายล้านเราเอามาจากไหนเงินเขาว่างั้นนะ เขาสงสัยว่าหลวงพ่อเอาเงินมากี่แสนนี่ให้มาอย่างนี้นะ แต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่พร้อมทั้งญาติโยมของท่าน อย่างนี้นะ หลวงพ่อสว่างนี่หลวงปู่สว่างเอาก้อนหินมาเนี่ย ได้แกะสลักนี่เนี่ยปู่สว่างนี่ประมาณสี่แสน ห้าแสนนี่แหละประมาณนี้อย่างนี้นะเขียนไว้เป็นลายเป็นลายเป็นตัวเป็นตัวเอง มันคิดว่าเราหาเงินมายังไงคือได้หลายแต่ว่าท่าน โอ้ยเพิ่นเมตตาเพิ่นสงเคราะห์ ถ้าครูบาอาจารย์ไม่เมตตานะไม่ได้มีอะไรสร้างปณิดอก ผมจะมาจากไหนผมไม่มีบุญวาสนาบารมีเลยผมไม่มีญาติโยมผมไม่รู้จักญาติโยมมากมาย ผมไม่มีลูกศิษย์อย่างมุจักบ่วัฒนา สมัย นั่นนี่นี่นี่มาอ่านเบิ้งสิว่าสนะ บันทึกไว้ในเด้อว่าสนะ มันบ่มีผู้อาศัยพอได้บันทึกให้ได้เด้ ว่าสนะ ไปถามเบิ้นแม่นรีบป่ามั่งอย่างเนี้ยร่วม เป็นบางโอกาสจังสินะ นะกฐินอย่างมากก็สี่แสนอย่างนี้นะ กฐิน ในวัดนี่ อย่างสูงสุดนี่ ได้สี่แสนจังสินะ ไหนเงินล้านไม่เห็นเลย เหมือนวัดอื่นเขาได้เงินล้านหกแสนล้านห้าแสน มันสีแดงอย่างเก่า มันก็พับไปประมาณอย่างเก่า ใคร ไป หาความรู้มาให้หน่อยเอามาไง เอาตัว ร่างกายเนี่ยมันเป็นก้อนทุกข์มันเป็นกองทุกข์ เดี๋ยวนี้กำลังให้เกียรติ ที่จะ พิจารณาร่างกายเนี่ยให้มาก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  เพราะว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวบังตัวนี้เป็นกำแพง ตัวนี้เป็นตัวขวางไม่ถูก ตัวนี้งมงาย มันอยู่อย่างนี้ แต่มันหนามากมันปึกมากมันหลายชั้นมากกว่าจะเข้าใจได้มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เรื่องข้ามโลกเรื่องเหนือโลก เรื่องโลกุตตรธรรมอย่างนี้นะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมะเนี่ย ต้องเหนือโลกจริงๆต้องข้ามโลกคือพลิกแผ่นดิน อย่างบ่เข้าใจบ่ นั่นแหละพลิกแผ่นดิน ไผคือสิพลิกแผ่นดินโอ้ยเจ้านามันพลิกแผ่นดินได้ทุกคนนั่นแหละ ปล่อยไถเข้าไปมันพลิกแผ่นดินทั้งนั้นแหละจังสินะ เห็นบ่ นั่นแหละพลิกแผ่นดินปิ้นแผ่นดินเนี่ย ปิ้นทั้งหน้าดินลงไปกบธรรมะว่า รูปนี่รูปร่างกายเป็นอนัตตาอย่างนี้นะ เวทนาความรู้สึกทั้งหมด นั่นก็เป็นอนัตตานี่นี่ม้วนนี่ม้วนมันตรง ภาษานี่คือตรง เวทนาอนัตตาสัญญาคือความจำนี่ก็อนัตตาว่าเป็นรูปังอนิจจังสินะ เวทนาอนิจจาเนี่ยมันใส่สระดีกว่า ที่แรกใส่สระอะ รูปังนี่ อนิจจังอนิจจังเนี่ยมันคือสระอะไม่หันอากาศ นี่เวทนาอนัตตาใส่สระดีกว่าสระอนิจจา วิญญาณังอนิจจังในวันนี้ นั่น อนิจจัง ปิดท้ายไว้คือวงเล็บวงเล็บ วงเล็บปิด วงวงเล็บทั้งหน้าวงเล็บทั้งหลังอยู่ในกรอบวงเล็บเหมือนกันนะ ถ้าภาษาเขียนหนังสือเขาใส่วงเล็บในวงเล็บ วงเล็บคือเล็บมือหยิกลงไปบางทีล่ะมันก็เป็นวงเล็บโลด วงเล็บปิดวงเล็บเปิดวงเล็บมันสองอย่าง วงเล็บทั้งหน้ากับวงเล็บทั้งหลังตัวหนังสืออยู่กลางข้อมูลอยู่กลางในวงเล็บว่าซั่น เข้าใจว่า นั่นน่ะเบ่งเลย รูปังอนิจจัง เขาใส่วงเล็บพิมพ์หนังสือเขาใส่วงเล็บอย่างนั้นนะ ให้มันจำกัดความให้มันเข้ากรอบไว้นะให้มันขังไว้เลย วงเล็บแปลว่าแปลว่าขัง เอาเล็บนี่แหละขังเอาเขียน วงเล็บนี่เขียนโค้งๆคือเล็บมือนี่ วงเล็บนี่นะ ถ้า วงขนไม้นี่ วงลูกฟุตบอลสิมันกลมๆวงขวดวงแก้วสิมันกลมๆแต่วงเล็บเนี่ยมันยาวๆปิดทางนี้แล้วก็ปิดทางพุ้นมันก็ยาวๆออกซั่นนะ ใจบ่ นั่น ในร่างกายของเฮานี่ คนที่นอนป่วยนะเจ็บไข้นะไม่ใช่คนจนอย่างนี้นะสมมติว่า หรือไม่สมมติหรอกมีจริงๆล่ะคนรวยอยู่ มีที่ดินที่ดินก็เยอะเยอะที่นาก็เยอะเงินก็มี ค้าขายก็ได้เงินฝากไว้ในบัญชีธนาคารก็มีอย่างนี้นะ เมื่อวานนี่นั่งรถมานี่คนเจ้าของเขาปล่อยให้มันเป็นป่าเป็นดง ให้ลูกมันก็เจ้าอยู่ใส่ให้หลานมันเจ้าใส่มันบ่เอาสับอย่างสินะ มันก็ว่าของมันมีมันก็ว่ามีธุระของมันมันก็ว่ามีการค้าของมันมันก็มีราชการของมันอย่างสินะ มันก็บ่สนแล้วมนมรดกเนี่ย จังหวะมันก็เป็นของผู้อื่นไปนะ แหม แต่ก่อนมีเจ้าของมีอยู่บ้านนี้เจ้าของมันตายแล้วจังสินะ ไปใส่ละผู้นั้น ที่ผู้นั้นตัวละแต่ก่อนนั่นแล้วแล้วตายแล้วตัวว่าซั่น สมบอกโอ้ก็แม่นแล้วมันตายแต่โดนบ่ฮู้จักบ่จังซี่นะ นั่นแม่นั่นตายแล้วตัวแม่นั่นก็ตายแล้วเจ้าของที่ดินแล้วนี่จังซี่นะ เข้าใจบ่เนี่ยมันสวนเจ้ามันคือหลายแท้ เงินเจ้ามันคือหลายแท้จังซี่นะ จะบ่เสียดายบ่จะคือตายจังซี่นะคิดจังซี่ก็ภาวนาตัวนี้นี่เราภาวนา แม่นบ่ นั่นล่ะภาวนาให้มันสดสดพอ ภาวนาให้มันเข้มข้นโลด ให้มันหูแจ้งเห็นจริงโลดจึกเสียโลดจังซี่นะ จะรุ่นแล้วแต่ข่อยมีชีวิตอยู่ บาดข่อยตายแล้วมันก็ซ้ำว่าตายน้ำข่อยนี่ มันก็เป็นดงอยู่จังซั่น นี่ <laughs> ท่านก็เป็นดงนึกเป็นดงจังไปแล้วอันนี้ อ่าจังซั่นนะ มันบ่เห็นบ่จักได้จังซั่นนะมันไปเองมัน มันเป็นจังซั่นนี่ยกตัวอย่างเด็กน้อยเด็กน้อยผมนี่แหละว่าใช่ไหมแต่เป็นเด็กน้อยแม่มันเป็นเด็กน้อยนำกัน มันตายแล้วผู้บ่าวนั่นตายมันน้องคุณนั่นตายแล้วจังซี่นะ ไปเบิ่งวัดบักใหญ่หนึ่ง โบสถ์ก็แล้วศาลาก็แล้ว เจดีย์ก็แล้ว พุทธรูปก็มีศาลาก็สองหลังก็ตายอย่างซี่นะครูบาก็ดีอย่างซี่ เอาจริงเอาจังสิผลที่สุดท้ายก็เลยตายอย่างซี่นะ ตายแล้ววัดมันไผสิอยู่จักได้บ่ให้พื้น แล้วแต่สิคิดอย่างซี่นะ แล้วแต่สิหาไผมาอยู่เพิ่งสินะ ผู้อื่นมาอยู่ก็บ่โดนเดี๋ยวก็ตายอีกจังซี่นะนี่ก็ตาย พระเอาเน้นเป็นหมู่มันบ่มีอยากได้อยู่มันบ่มีจังซี่นะ อยากได้พระดีๆอยู่เน้นดีๆอยู่มันบ่มีจังซี่นะ พระกับพระตาฟางจังซี่พระกับพระหูอึงจังซี่ เห็นบ่จังซั่น มันบ่มีเป็นยังบ่เอาหูดีๆจังซี่เป็นยังบ่ตาดีๆนี่มาเป็นลูกศิษย์ว่าซั่นมันบ่มี คันบ่เอาซะเลยก็ยังสิบ่ได้จังซี่ มีเท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้แหละจังซี่ตัวเอาทอมันมีเอาทอมันได้ว่าซั่น มันก็ลงเอยบนนี่ตัวเนี่ยซั่นตัว เจ้าดีก็นี่เป็นยังบ่ดีโอ้ยเจ้าก็เว้าเว้าเว้ามันง่ายไหมเว้าน่ะมันได้ไหม แต่มันบ่ได้ที่มันบ่มีมันได้ซั่น ว่างได้ซ้ำนี่ปล่อยได้ซ้ำนี่ว่าซั่น เจ้าดีคนนี้จัง สั่นบ่ได้มันมันเลือกบ่ได้ว่าซั่น ขอยอมรับตามความเป็นจริงนั่นนั่นภายนอกมันเป็นซั่น โลกนี้มันเป็นซั่นมันบ่เป็นแนวอื่นเลยเป็นคือเห็นนี่แหละเป็นคือหูนี่ เพราะฉะนั้นเรื่องกรรมฐานนี่ เรื่อง นังวัดลังอุปชาเพิ่นเข่งจังซี่นะ เพิ่นบ่ให้บวชได้คันท่องขานนาคบ่ได้จังซี่นะ เออ เพิ่นบ่เอาขานนาคมันได้ซะก่อนจังให้บวชจังซี่นะ ถ้าผู้อยากบวชดีๆมันก็ใส่ใจมันก็ขานเอาจนได้ คันเพิ่นขานนาคบ่ได้เพิ่นบ่ให้บวชนำมัน บ่บ่บวชว่าซั่น มันบ่พอบวชดอกว่าซั่นนะ มันก็บ่บ่บ่มันไปบวชวัดอื่นเพิ่นไปบวชหนองแฝกไปบวชทางอื่นบ่นี่จังซี่มันบ่บวชนำเฮามันว่าเฮาบวชยากว่าซั่นนี่ก็จังซั่น ที่ว่าจังได โอ้มันบ่มันง่ายเด้อ เฮ็ดกับคนนี่ก็ โยมมาว่ามันสิกราบพระหรือกราบอาจารย์ บ่แม่นซ้ำโยมก็โง่คือกันกราบหมาเข้าใจบ่ บ่กราบหมาเลยนะมันนอนอยู่หน้าเจ้าอาวาสท่านแม่นบ่ กราบบางทีครับถือเจ้าอาวาสบ่ถือผมว่าบ่ถือถือหมาพุ่น โอ้ยโยม